ตอนนี้เราอยู่ที่สนามบินอินเดียนะสตรอเบอรี่มาซาล่าสตรอเบอรี่คลุกกับเครื่องเทศของอินเดีย คือคนอินเดียเวลาเขากินผลไม้อะเขาจะชอบมีแบบเครื่องเทศบางอย่างที่กินกับผลไม้คลุกลงไปด้วย มาลองสตรอเบอรี่กันก่อน โอ้ นี่ อืม เคยกินตอนอยู่โรงเรียนประจำหน้าตาประมาณนี้นะคะ อืม หวานมาก ตัวเครื่องเทศเนี่ยนะคะ มีผงมะม่วงแห้งขมิ้น มีเม็ดผักชี มิ้นท์โอ้โหผงเม็ดทับทิม มะขาม ผงขิง
อร่อย
อีกอันนึงจะเป็นกีวีนะคะ ทาดา
อืมเขาชอบอันนี้
อันนี้อร่อย คือของสตรอเบอรี่มันหวานมาก แต่อันเนี้ยพอดีเลยอะแล้วมันเป็นชิ้นที่แบบกินได้เลยอะ คำเดียว ก็ใครมาอินเดียนะคะ มาลองดูใน Haldiram นะคะ เยอะมาก ไว้ทำรีวิวอีก ได้เอาไมค์ไปใกล้
อ้าว
แม่ไม่ชอบชอบเหรอ?
ไม่โดน ไม่โดน